สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเช้าเช้าที่ KC Racing นะครับนี่เจ้า HR-V ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ เอช อี วี มาใส่สตาร์ทและช่วงล่างนะครับที่ดูแล้วใส่กันไปเยอะแล้ว Profender Fit Z นะฮะลดอาการโคลงทรงสวยหักหลบเป็นเลนเฉียบ ผมบอกไว้เลยว่าแจ๋วเลยตัวเนี้ยระดับปรับเกียวแล้วครับ สูงต่ำปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับนะฮะ โอเค เอ้ามาล้อแม็กมา
อุ้ยอ่ะสำหรับเจ้าล้อนะครับ ก็เป็นล้อ วี เอฟ ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่หล่อๆแบบนี้เลย สีนี่ก็จะเป็นสี V Black V Black แล้วก็เป็นขอบ สิบแปด ด้วย แปดกว้าง แปดจุดห้า ออฟเซ็ต สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปแล้ววะพ่อไม่รู้ว่าดิ พี่เอามาดิ มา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 
นี่นะครับท่อท่อก็เป็นนี่นะครับนี่แบรนด์นี้ครับ เอช เค เอส นะฮะตรงรุ่นท่อนี่คือเราต้องตรงรุ่นนะไม่งั้นใส่ด้วยกันไม่ได้นี่แล้วก็เป็นปลายคาร์บอนนะครับที่ลูกค้าเลือกมานะฮะเอาเหลืออะไรอีกวะเอาสตีลเมดมาแม็กมา
โอ้โห นี่นะครับ Steelmate มันคือตัวอะไร มันคือตัววัดลมยางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่จะอยู่ในยาง แล้วก็แสดงผลออกมาที่หน้าจอนี้ ตัวนี้นะครับไม่ต้องชาร์จแบต เพราะว่าเขารับพลังงานแสงอาทิตย์นะ ก็มีประมาณนี้ ไปจ้า
ไปจ้า
Lotus blossom don't cry. Without any sun. Lotus blossom don't cry. Lotus blossom don't cry. Without any sun. Lotus blossom don't cry. Without any sun. Lotus blossom don't cry.